คือรีเทนเนอร์แบบแบบใส แบบใสเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ามองไม่เห็นใช่ไหม ถอดให้ดู แบบใสนะคะ แบบใสคนส่วนใหญ่นิยมใช้รีเทนเนอร์แบบนี้เพราะว่าเป็นธรรมชาติ ลักษณะเป็นแผงครอบฟันไปเลยนะคะ อาจจะต้องใส่ตลอดนะคะ ในระยะ หก เดือนแรกนะคะ ถอดเฉพาะทานข้าวเหมือนกันนะคะ เฉพาะถอดทานข้าวเหมือนกัน ข้อดีของรีเทนเนอร์แบบนี้นะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่นะคะ ก็คือนิยมใช้เพราะว่าเป็นธรรมชาติไม่สามารถ คนจะไม่ไม่เห็นว่าเราใส่รีเทนเนอร์อยู่แบบนี้ อ่าอันนี้คือข้อดีของเขานะคะ ข้อเสียคือวัสดุทนวัสดุที่ใช้อาจจะไม่ทนทานนะคะ อาจจะไม่ค่อยทนเมื่อเทียบกับแบบลวดนะคะ เวลาพูดนะคะ หรือว่าเวลาน้ำลายออกเยอะอาจจะมีน้ำลายขังตรงตรงข้างในตรงนี้อ่ะตรงข้างในตรงนี้นะคะ อาจจะมีน้ำลายขัง อาจจะทำให้รู้สึกรำคาญได้ อันนี้คือข้อเสีย ของรีเทนเนอร์แบบใสนะคะ